จิบแล้วครับ จิบแล้ว จิบแล้ว ทีเฮ็ด โดน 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 จิบแล้ว โดน อุ้ย อุ้ย ครับ นี่ครับ จิบอยู่นี่อยู่หั่น อุ้ย ซ้ำเข้าไป ยามคอมเข้าไป อยู่นำอุ้มนำเงานี่แหละ มันน่ะ พุ่นหาสำลีนะ มันค่ำแล้ว มันจอบหากินนำ มันเลิกหานใจเด้ มันเลิกหานใจอยู่ โอ้ ครับ โอ้ ครับ มัน โอ้ มันเลิกหานใจอยู่ จิบ มันจะเบ้าว่ามันขาดครับ ว้าว
การดึงเหยื่อ
โอ้ย บอกว่ามันอยู่นำบัวนี่ ระวังเด้อ ว่ามันจิบ มันจิบเนี่ย มันก็ลงเนี่ย มัน
ผ่านไปได้ตัวผมจับ
แต่ว่าตากล้องน่ะติครับ ว่ามันดินเพิ่งแผ่นดินอากาศนาถไปพุ่นนะ ผมพบสภาพตากล้องครับผม หลบน้ำกับท่าน ผมว่ามันระเบิดแตกครับอันนี้ โอ้ย โอ้ย ว่ามันระเบิดแตกเลย โอ้ย อุ้ย ครับ บ่ลึกอีหลี อิหยังก็ได้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้
ปลาช่อนบ่นะครับ บ่แม่นนะ
ครับ บ่ช่อนก็อิหยังสักอย่างละครับผม แต่เบิ่งนำก็บ่ทัน เดี๋ยวให้ตากล้องเพิ่นไปเฮ็ดให้เบิ่งเอา
สวัสดเปิดอยู่เด้ครับเนาะ
โอ้ เหยื่อค่ายพยัคฆ์นี่จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะครับเนาะ
เหยื่อค่ายในบ้านอยู่
ครับผม โอ้ บ่ลึกอีหลี
โอ้ สวัสดเกิด โอ้ย
กำลังสิบอกอยู่ว่ามันอยู่นำจอกนำแหนครับ พื้นที่เบิ่งแนวเลวร้ายแท้
แต่ว่าจิบอยู่
อย่าเผลอเด้อครับ อย่าเผลอเด้อ อย่าเผลอเด้อ ยังวะ โอ้
โอ้ นั่น นั่น จิบแล้ว จิบแล้ว
ตัวเล็กเกือบ นั่น นั่น เห็นบ่ น้ำบัวนะครับ เอาลงไหม ลงไหม เอฟซี เอาลงไหม เอาดู โอ้ย มดก็หลาย มดก็หลายแฮง มดก็หลายแฮง กล้องก็จนสั่นไปนำ จนหงายท้องนำก็บ่ทัน คือตากล้องก็ได้ โอ้